สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเคยมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ไหมครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับวันนี้นะครับพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมมารู้จักมา นมัสการนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอุตรดิตถ์นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับนับย้อนไปก็ หลายหลายร้อยปีนะครับตั้งแต่สมัยพระเจ้าบรมโกศนั่นเลยครับสถานที่แห่งนี้ก็คือวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับซึ่งแต่เดิมทีนะครับก็ไม่สามารถที่จะ ล่วงรู้ได้เลยว่าพระแท่นศิลาอาสน์เนี่ยสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่เอาเป็นว่ามีในพระราชพงศาวดารนะครับว่าพระเจ้าบรมโกศเนี่ยท่านมานมัสการพระแท่นแห่งนี้นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับพระแท่นศิลาอาสน์นะครับก็จะเป็นตราประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าภายในวัดพระแท่นศิลาอาสน์เนี่ยมีอะไรกันดีๆบ้างครับ ท่านผู้ชมครับวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับจะเป็นวัดพระอารามหลวงนะครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตของอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นี่เองครับ ลักษณะของวัดพระแท่นนี่นะครับก็จะตั้งอยู่บนเนินเขานะครับบริเวณนี้เขาก็เรียกว่าเนินเขาเต่า นะครับซึ่ง ด้านหลังพิชลีนะครับก็จะเป็นวิหารวัดพระแท่นซึ่งประดิษฐานพระแท่นศิลาอาสน์นะครับภายในบริเวณวัดนะครับเวลาเราเข้ามาอยู่ภายใน บริเวณของวัดนะครับก็จะมีลานจอดรถนะครับกว้างขวางใหญ่มากๆนะครับในบริเวณนี้นะครับก็จะมีทั้งพิพิธภัณฑ์เก่าแก่โบราณนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับว่าภายในบริเวณของวิหารพระแท่นศิลาอาสน์นั้นเป็นยังไงกันบ้างครับ ท่านผู้ชมครับเข้ามาภายในพระอุโบสถนะครับก็จะมีอยู่สามส่วนนะครับส่วนแรกนะครับตรงกลางก็คือตัวพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระแท่นศิลาอาสน์นะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นพระวิหารนะครับพระวิหารแห่งนี้นะครับก็จะด้านซ้ายมือก็จะประดิษฐานนะครับรอยพระพุทธบาทนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นพระวิหารอีกด้านหนึ่งนะครับ ภายในพระวิหารก็จะประดิษฐานนะครับองค์หลวงพ่อธรรมจักรนะครับซึ่งเวลาเราเดินเข้ามาภายในนะครับทางวัดเขาก็จะจัดให้มี เป็นบรรเลงนะครับเป็นระนาดเอกระนาดเดี่ยวนะครับบรรเลงขับกล่อมไปเรื่อยๆนะครับภายในบริเวณพระอุโบสถนะครับพื้นก็จะเป็นหินอ่อนนะครับ ตามลายสลักหน้าบันหรือว่าปูนปั้นต่างๆสวยงดงามมากๆครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็เข้ามาอยู่ภายในบริเวณพระอุโบสถนะครับที่ประดิษฐานองค์พระแท่นศิลาอาสน์นะครับลักษณะภายในพระอุโบสถนะครับก็จะมีภาพวาดต่างๆเกี่ยวกับ พระเวสสันดรนะครับแล้วก็ภาพวาดต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเยอะแยะมากมายนะครับภายในบริเวณนี้นะครับก็จะมี พระพุทธรูปนะครับให้เราได้สักการะบูชาอีกเยอะในด้านหลังขององค์พระแท่นนะครับสำหรับตัวองค์พระแท่นนะครับก็จะเป็นลักษณะของเป็นแท่นหินนะครับแล้วก็มีรูสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับตรงนี้แหละครับที่ว่าเราไม่รู้ว่าที่มามาจากไหนแต่ทราบมาจากพระราชพงศาวดารที่พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศมาบันทึกไว้ที่นี่นะครับภายในพระแท่นนะครับ แต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาสักการะบูชากันที่นี่อยู่เนืองๆนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าภายในบริเวณวัดพระแท่นศิลาอาสน์มีอะไรกันอีกบ้างครับ ท่านผู้ชมครับภายในด้านหลังขององค์พระแท่นเนี่ยนะครับก็จะมีเป็นพระพุทธรูปนะครับอยู่ สี่ห้า องค์นะครับสำหรับไว้ยกเสี่ยงทายนะครับก็จะมีทั้งคู่ครองโชควาสนาหรืออะไรต่างๆนะครับตรงนี้แหละครับอย่าลืมนะครับถ้าแวะมาลองมายกพระเสี่ยงทายกันดูนะครับส่วนพี่ชลีสำเร็จครับ ท่านผู้ชมครับติดติดกันกับพระอุโบสถที่ประดิษฐานองค์พระแท่นศิลาอาสน์นะครับบริเวณวัดนะครับก็ยังมีสิ่งที่น่ารู้อีกหนึ่งสิ่งนะครับก็คือพิพิธภัณฑ์โบราณนะครับซึ่งจัดทำโดยพระที่วัดนี่แหละครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าภายในพิพิธภัณฑ์นั้นมี วัตถุโบราณต่างๆมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ท่านผู้ชมครับเดินเข้ามาภายในพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์ก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นหอศิลป์นะครับก็เป็นส่วนของการจัดแสดงต่างๆนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับที่มีสาวๆยืนอยู่ข้างพี่ชลีสองท่านเนี่ยนะครับก็คือเป็นผ้าทอมือของชาวลับแลนะครับลับแลเมืองลับแลเมื่อสมัยก่อนที่ท่านผู้ชมเคยอาจจะเคยทราบมาบ้างนะครับว่าเป็นเมืองที่หากันไม่เจอยกเว้นถ้าใครมีบุญจริงๆถึงจะเข้าไปในเมืองลับแลได้นะครับนี่ก็เป็นฝีมือของเอ่อชาวลับแลที่เขาทอผ้าด้วยมือเป็น handmade เลยครับแล้วก็มา มาโชว์มาตั้งจัดโชว์ไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับซึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากจะซื้อผ้า handmade ของชาวลับแลนะครับที่นี่ก็ยังมีศูนย์โอท็อปนะครับมีผ้าทอมือของชาวลับแลวางจัดจำหน่ายด้วยแล้วก็มีสินค้าหลายๆอย่างผลิตภัณฑ์โอท็อปพืชสมุนไพรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับในส่วนนี้นะครับก็จะมีส่วนจัดแสดงของหอศิลป์นะครับเป็นรูปภาพนะครับต่างๆวาดลงสีไว้อย่างสวยงามอลังการจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนครับเป็นส่วนของพิพิธภัณฑ์ตัวจริงแล้วครับ ท่านผู้ชมครับภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ยนะครับก็จะเป็นที่เก็บสะสมข้าวของเครื่องใช้โบราณต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องดนตรีนะครับระนาดเอกในสมัยหลายๆสิบปีหรืออาจจะเป็นร้อยๆปีก็ว่าได้นะครับมีตะโพนนะครับแล้วก็พวกบรรดาแจกันนะครับ โอ่งน้ำหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายก็คือในชีวิตประจำวันของคนในสมัยเก่านะครับรวมทั้งที่สวยมากๆเลยก็คือธรรมาสน์นะครับซึ่งเป็นธรรมาสน์ที่ สลักสลาด้วยไม้แกะศิลปะล้านนาไทยแน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันต่อครับว่าภายในพิพิธภัณฑ์เขามีอะไรกันอีกบ้างครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมบรรยากาศภายในวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับภายในวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับนอกจากจะมีความสวยงามของการ ประดับประดาหรือว่าลงรักปิดทองแกะสลักหน้าบันประตูพระอุโบสถอะไรต่างๆนะครับภายในวัดพระแท่นนะครับก็ยังมีสถานที่ที่เราสามารถศึกษาหาความรู้ได้นะครับยกตัวอย่างที่นี่เลยครับตรงนี้ก็คือพิพิธภัณฑ์โบราณนะครับที่พี่ชลีติดใจมากๆนะครับก็คืออาสนะนะครับของพระสงฆ์ที่นี่ซึ่งพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าเราสั่งทำแล้วก็เอามาถวายที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับด้านหลังพี่ชลีนะครับก็จะเป็นบรรดา วัตถุมงคลวัตถุอาถรรพ์ต่างๆนะครับซึ่งพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมไปชมกันจะเป็นอะไรนะครับ ก็คือถ้าท่านผู้ชมรู้จักนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ดีนะครับที่นี่เขาจะมีประวัติความเป็นมาของพระยาพิชัยดาบหักนะครับซึ่งดาบของท่านเนี่ยนะครับทำจากเหล็กน้ำพีนะครับเดี๋ยวพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมไปดูครับว่าบ่อเหล็กน้ำพีเป็นยังไงมีลักษณะไหนและเราไปตกเหล็กน้ำพีด้วยกันนะครับติดตามชมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับจากวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็ใช้เวลาอีกประมาณนะครับสามสิบนาทีนะครับเดินทางออกจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับระยะทางก็ประมาณนะครับสามสิบกว่ากิโลนะครับมุ่งหน้าย้อนกลับมาทางจังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็พาท่านผู้ชมมาจนถึงนะครับบริเวณของบ่อเหล็กน้ำพีนะครับซึ่งที่เกริ่นให้ท่านผู้ชมได้ได้ทราบเมื่อสักครู่นะครับว่าบ่อเหล็กน้ำพีเนี่ยมีประวัติความเป็นมานะครับก็คือเจ้าตัวเหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับเป็นวัตถุอาถรรพ์นะครับเป็นเป็นสิ่งของโบราณโบราณนะครับซึ่งสมัยก่อนนะครับเมื่อสมัยพระยาพิชัยนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับจะเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านนะครับเขาก็จะไปเอาเหล็ก ตัวเหล็กน้ำพีก็เป็นเป็นแร่เหล็กชนิดหนึ่งนะครับซึ่งจะอยู่ในดินนะครับขุดขึ้นมานะครับแล้วเอามาหลอมมาถลุงทำเป็นดาบ นะครับซึ่งพระยาพิชัยท่านก็เอาดาบของท่านนะครับทำจากเหล็กน้ำพีแห่งนี้นะครับซึ่ง ในสมัยโบราณนะครับบรรดา ข้าวของเครื่องใช้ศาสตราวุธต่างๆของเชื้อพระวงศ์หรือของพระมหากษัตริย์นะครับก็จะใช้เหล็กน้ำพีอันนี้ เอามาทำนะครับท่านผู้ชมครับภายในบริเวณของของ บ่อเหล็กน้ำพีแห่งนี้นะครับเขาก็จะจัดเป็นสวนสาธารณะนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าภายในบริเวณบ่อเหล็กน้ำพีเขามีอะไรกันบ้างครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็อยู่หน้าอาคารนะครับซึ่งเป็นอาคารจัดแสดงกรรมวิธีการผลิตการทำดาบนะครับซึ่งผลิตมาจากเหล็กน้ำพีนะครับซึ่งในบริเวณแห่งนี้นะครับ ก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำพีเนี่ยนะครับพี่เขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่า ปัจจุบันนะครับก็ยังมีชาวบ้านนะครับมาขุด นะครับมาขุดหาเอาเหล็กน้ำพีซึ่งจะมีอยู่ในบริเวณแห่งนี้เท่านั้นนะครับ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้ามาจนถึงในบริเวณของพิพิธภัณฑ์เหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับระหว่างทางนะครับก็จะได้เห็นบรรดาเป็นชาวบ้านต่างๆนะครับตั้งร้านนะครับรับผลิตเหล็กน้ำพีเป็นดาบบ้างเป็นพระพุทธรูปบ้างเป็นอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าในสมัยโบราณนะครับเขาผลิตเหล็กน้ำพีผลิตผลิตเป็นดาบเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ท่านผู้ชมครับพอเข้ามาในบริเวณอาคารจัดแสดงนะครับจุดที่เราจะพบเห็นเป็นจุดแรกนะครับก็คือจุดนี้ครับก็คือเขาก็จะปั้นเป็นรูปชาวบ้านสองท่านนะครับกำลังขุดดินนะครับซึ่งขุดลงไปในดินก็จะคงไปเจอเหล็กน้ำพีแล้วก็เอาเหล็กน้ำพีอันนั้นมาทำกรรมวิธีผลิตอาวุธผลิตดาบผลิตอะไรข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับซึ่งเหล็กน้ำพีเนี่ยนะครับเป็นเหล็กกล้าโบราณแล้วก็มีแห่งเดียวเท่านั้นในโลกนี้นะครับท่านผู้ชมครับพระแสงดาบพระแสงของเงาขององค์สมเด็จพระนเรศวรนะครับก็ใช้เหล็กน้ำพีนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับในมือของพระยาพิชัยนะครับท่านท่านใช้ดาบสองมือนะครับด้านขวากับด้านซ้ายนะครับด้านมีข้างหนึ่งที่หักไปนะครับอันที่หักนั่นน่ะไม่ใช่เหล็กน้ำพีแต่ข้างที่ยังอยู่นั่นก็คือเหล็กน้ำพีนะครับก็แสดงให้เห็นถึงว่าเหล็กน้ำพีเนี่ยเป็นเหล็กที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับในครั้งที่ท่านรบกับพม่าตะลุมบอลนะครับ ดาบที่ใช้เหล็กธรรมดาหักแต่เหล็กน้ำพียังอยู่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันต่อครับว่าภายในอาคารจัดแสดงเขาจะมีอะไรให้เราได้ศึกษาหาความรู้กันอีกบ้างแล้วหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตกเหล็กน้ำพีกันครับ ท่านผู้ชมครับภายในภายในบริเวณของบ่อเหล็กน้ำพีนะครับก็จะมีศาลของเจ้าพ่อบ่อเหล็กน้ำพีนะครับประดิษฐานอยู่นะครับซึ่งเจ้าพ่อแห่งนี้นะครับท่านก็จะเป็นเจ้าของที่แหละครับแล้วก็เป็นเจ้าของศาสตราวุธเจ้าของเหล็กน้ำพีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับยังไงถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามานะครับอย่าลืมนะครับแวะมา นมัสการเจ้าพ่อเหล็กน้ำพีกันนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็มาจนถึงบริเวณของบ่อเหล็กน้ำพีแล้วนะครับซึ่งอุปกรณ์อุปกรณ์การตกเหล็กน้ำพีนะครับก็คือคันเบ็ด แบบ ภูมิปัญญาชาวบ้านของเราธรรมดานี่แหละครับแล้วก็จะมีเหยื่อซึ่งเหยื่อในเวลานี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวก้อนแม่เหล็กนะครับกรรมวิธีการตกนะครับก็คือเอาเบ็ดนี้นะครับหย่อนลงไปในบ่อแล้วก็เกลี่ยดินนะครับถ้า เหล็กตัวนี้ไปดูดเอากับเหล็กด้านล่างของบ่อนะครับนั่นก็คือเหล็กน้ำพีเดี๋ยวเราลองกันดูครับ นี่ไงครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับพี่ชลีก็ได้เหล็กน้ำพีเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งเหล็กน้ำพีเนี่ยก็จะเป็นก้อนแร่เหล็กนะครับ ซึ่งก็จะติดกับเจ้าตัวแม่เหล็กนี่แหละนะครับ วิธีการตกเหล็กน้ำพีก็ง่าย ๆ แบบนี้แหละครับ เอากลับไปติดตัวเป็นวัตถุมงคล เป็นวัตถุอาถรรพ์ป้องกันภูตผีปีศาจได้สบายๆครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมบรรยากาศภายในบ่อเหล็กน้ำพีนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชาลีพาท่านผู้ชมไปเที่ยวอยู่สองแห่งในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเมื่อเช้านะครับพี่ชาลีก็พาท่านผู้ชมไปนมัสการองค์พระแท่นศิลาอาสน์นะครับซึ่งเป็นพระแท่นเก่าแก่แต่ดั้งเดิมหลายๆร้อยปีนะครับตอนนี้นะครับพี่ชาลีก็มาปิดรายการนะครับอยู่ที่บ่อเหล็กน้ำพีนะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาทางจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอย่าลืมนะครับแวะมาเที่ยวพระแท่นศิลาอาสน์นะครับมาแวะมาที่บ่อเหล็กน้ำพีซึ่งบริเวณนี้นะครับเป็นอะไรที่มันเข้มขลังมากๆนะครับแล้วอย่าลืมนะครับ ซื้อเหล็กน้ำพีติดตัวกันเอาไว้นะครับเพราะว่าสรรพคุณของเขากันผีได้แน่ๆใครสำหรับกลัวผีนะครับได้ผลพี่ชาลียืนยันนะครับอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันนะครับที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลงกับรายการทีวีไทยไกด์แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ